จากความสำเร็จก่อนจากแค่เพื่อนแค่เพื่อนครับเพื่อนเป็น
จากซีรีส์มา
ครับ
ไงบ้างความสำเร็จต่าง
ความรู้สึก
เออเรียกว่าเกินคาดมากๆครับเพราะว่าตอนเราทำงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนแบบว่าเราก็เป้าหมายเรามันมีแค่ทำงานทำให้งานมันออกมาดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอ
เกินคาดครับ
feedback แฟนๆหลายๆคนแล้วก็รู้สึกว่าหลายๆคนเรียกว่าอะไรเดีย
รัก
รักซีรีส์แล้วก็อินกับซีรีส์ก็รู้สึกดีใจมากๆ
ๆอันนี้มันเป็นความคิดของเราไหมสำหรับงานในวันนี้
เออก็เหมือนพี่ถาก็เหมือนแบบว่าก็ชวนคุยว่าแบบว่าอยากทำอะไรให้แฟนคลับไหมอะไรเงี้ยเพราะว่า
ใช่ครับ
มันยังไม่ได้เจอกันได้ปกติอะเนาะมันยังไม่ได้แบบว่ามีกิจกรรมอะไรหรือว่า
ที่ทำให้เราได้ออกไปเจอกัน
ที่ทำให้ต้องมาเจอกันหรือว่าทำให้เจอกันได้อะไรเงี้ยมันก็มีมาตรการหลายๆอย่างครอบคลุมอยู่อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออก็พี่ถาก็เลยเสนอนี้มาว่าเป็นเหมือนแบบทำขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนที่แบบว่าชอบและรักในซีรีส์เรื่องนี้อย่างเงี้ยครับผมก็
ใช่ครับ
เพื่อเปิด
เลยเป็นนี่ขึ้นมาใช่ครับเป็น
Bad Buddy
BadBuddyILLUMINATION ขึ้นมาครับ
เป็นไงบ้างจุดประสงค์หลัก
คอนเซปต์ของนิทรรศการครั้งนี้มันเป็นยังไง
คอนเซ็ปต์ของนิทรรศการก็คือ พาทุกคนนะครับย้อนกลับไปในความทรงจำของซีรีส์เรื่องนี้ตั้งแต่ EP 1 จนถึง EP 12 เลยนะครับผ่านห้องทั้ง 8 ห้องนะครับอย่างที่ทุกคนได้เข้าไปดูมาแล้วมันก็จะมี
อ่า
element หลาย ๆ อย่างจากซีรีส์ออกมาจริงๆเลยอย่างการแบบการจำลองห้องนอน หรือการจำลองซิทหรือว่าการจำลองอะไรหลาย ๆ อย่างขึ้นมาให้ทุกคนได้ มาดื่มด่ำแล้วก็ เรียกว่าอะไรรำลึกถึงเหตุการณ์
เหมือนได้มาอยู่ด้วยกันในสถานการณ์จริงๆในเวลาที่เราถ่ายทำเพราะว่าอย่างตอนที่ผมกลับไปเดิน
ครับ
ผมก็คิดถึงซีนต่างๆ ที่เราได้ถ่ายกันสถานการณ์ต่างๆ ห้องนอนพัดเอยอะไรเอยอะไรเงี้ยครับผม
อย่างความพิเศษของแต่ละห้องทั้ง8ห้องก็คือเราสองคนเลือกกันเองใช่ไหมหรือว่ามีส่วนร่วมไหม
ทำงานกันทั้งทีมครับผมก็มีพี่ก็แบบเหมือนแบบทำมาว่าเออมีมันจะเป็นห้องประมาณนี้เป็นประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย
ทำงานร่วมกันครับ
แต่ละห้องเป็นยังไงบ้างคร่าวๆ
ครับ แต่ละห้องมันก็จะมี
ตั้งแต่ห้องแรกเลยไล่ไปเลย
อย่างห้องแรกมันก็คือเหมือนเรียกว่าเป็น เรียกว่า intro สู่นิทรรศการทั้งหมดนะครับก็จะเป็นแค่แบบทางเดินแล้วก็เป็นไฟแล้วก็แบบต้อนรับทุกคนด้วยถังขยะสองสีของเราตั้งแต่
อ่า อ่า
ก็คือ signature ที่อยู่หน้า
หน้าบ้าน
ใช่ signature ที่อยู่หน้าบ้านจนห้องสอง
บ้านใช่ครับ
ห้องสองก็เป็นเหมือนห้อง
ห้องนั่งเล่นก็คือพอเราเดินเข้าไปในบ้านเราก็จะเจอห้องนั่งเล่นก่อนก็คือมีอุปกรณ์มี
นั่งเล่น ครับ
element ต่างๆของห้องนอนเอ้ยห้องนั่งเล่นปานมาอยู่ตรงนั้นครับผม
ครับ
ห้องต่อไป
ใช่ครับห้องสามก็เป็นห้องเรียกว่าเป็นจุดพักดีกว่าจุดพักให้ทุกคนได้แบบว่าได้ลองคิดทบทวนว่าเพื่อนที่เรามีอยู่นั้นเป็นเพื่อนจริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ถ่ายรูปเล่นอะไรกันไป
เออ
อ่ะห้องที่สี่
อ่ะห้องที่สี่โอม
ห้องที่สี่
อ่ะเอาผมเล่าห้องที่
อ่ะใครจำได้อ่ะ
จะจำได้ว่า
ณนนท์ก็ได้
ห้องที่สี่ห้องทะเลครับผมก็เป็นเหมือนการ
อ่า
อ๋อครับ
เราลืมเหรอ
เป็นการรำลึกถึงหลังจากที่เราได้รำลึกไปแล้วว่าแค่เพื่อนจริงหรือเปล่า
อ่า
เราก็ต้องไปพิสูจน์กัน
อ่า ใช่
ไปดีลกันก่อนใครรู้สึกก่อนแพ้ดีลห้องนี้
ครับ
ครับผมแล้วก็พอหันหลังกลับมาห้องที่
ผมแล้วก็
5
เป็นห้อง Secret ครับก็จะเป็นเรียกว่าเป็นเพลงที่ปล่อยหลังจาก EP 8 ปล่อย จบพอดีเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเป็นเรื่องแห่ง
อ่า
จะไม่บอกใครละกันว่าชอบก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นห้อง Secret แล้วก็ให้ทุกคนได้แบบว่าได้เต้นได้ duet กับเราอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ได้มาร่วมเต้นกันครับผม ใช่ครับ
อ่ะห้องต่อไปห้องที่หก
ห้องต่อไปเป็นห้องของทา Kaleidoscope ครับเป็นห้องที่เหมือนแบบมันก็จะเป็น วิดนิดนึงอ่ะมันก็จะมีความวิจิตรมันเหมือนแบบ เป็น เหมือน หลอดแก้ว
ครับ
ใส่ กากเพชรลงไปแล้วก็หมุนดูให้มันสะท้อนกันอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบรูปที่มันสวยงามอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมี
อ่ะห้องต่อไป
element หรือว่าsymbolic อะไรหลายๆอย่างจากซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะห้องที่เจ็ดละ
ใช่ครับ
ห้องที่ 7 เดินออกมาครับก็จะพบกับแกลเลอรี่ต่างๆนะครับของพวกเราครับผมมีถ้าฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแกลเลอรี่ของซีรีส์เป็นของซีนที่เรารักซีนที่เราคิดถึงกันนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแกลเลอรี่ของ
ครับ
MV ต่างๆนะครับรวมถึง
ครับไฮไลท์
ไฮไลท์ที่สำคัญเลยครับก็คือระเบียงของพัดปราณครับผม
ใช่ แล้วก็จะมีซีนต่างๆที่ทุกคนอาจจะได้เคยดูไปแล้วก็มาแบบดูกันอีกว่ามันมีซีนอะไรบ้างนะตั้งแต่ตอน1ถึงตอน12อะไรเงี้ยครับแล้วก็ต่อไปห้องต่อไปก็คือเป็นห้อง
ห้องเกมและ
ยังไม่จบห้อง
ยังไม่จบห้อง
มีห้องนอนพัดปานด้วยให้ได้
ใช่ครับ
อ๋อมี part
ดูกันว่า จำลองเล็กๆให้ดูว่าห้องนอนพัดห้องนอนปานเป็นประมาณนี้นะ
แยก
ใช่ครับผม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเกมให้เล่นกันครับมีมินิเกมมีอะไรมีกิจกรรมให้พอเล่นกันขำๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ห้องสุดท้ายจริงๆก็คือเป็นห้อง
ใช่ครับ แกลเลอรี่จริงๆเลยก็คือนำเสื้อผ้าจริงๆที่เราใช้ถ่ายในซีรีส์ในซีนต่างๆมาแขวนไว้ให้ดูให้โชว์กันเลยครับ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็เป็นโปรเจคเตอร์3ด้านนี่ครับก็คือ ใครเข้ามาดื่มด่ำก็คือดื่มด่ำได้เต็มที่แน่นอน
ใช่ครับ
นั่นคือชุดใน costume ที่เราถ่ายจริงๆ
ชุดที่ถ่ายจริงๆเลยครับแต่ซักแล้วเรียบร้อยครับผม
ชุดที่ถ่ายจริงๆครับ ครับ
ครับ
ห้องไหน touch ใจเรามากที่สุดอะเข้าไปดูแล้วแบบ
ถ้ารู้สึกว่าห้องที่เราชอบสุดเราน่าชอบห้องผมชอบห้องโปรเจคเตอร์อยู่แล้วห้องโปรเจคเตอร์3ด้านรู้สึกว่า มันมีอะไรหลายๆอย่างให้เราได้เดินดูได้แบบว่าได้ดื่มด่ำกับมันเต็มที่
แต่ทุกห้องก็มีความหมาย
ทุกห้องมีความหมายหมดครับ
อ่ะโอมล่ะ
โอมชอบห้องไหน
ของผมผมชอบห้องที่เป็นแกลเลอรี่ครับที่เป็นแกลเลอรี่ของซีรีส์เพราะว่ามันเหมือนเป็นแกลเลอรี่ที่ภาพมันเคลื่อนตลอดเวลาแล้วพอเรายืนดูเราก็คิดถึงไปเรื่อยๆพอยืนดูฝั่งนึงเป็นภาพที่เคลื่อนเป็นซีนอีกฝั่งหนึ่งเป็นเพื่อนๆนักแสดงดูมองไปสลับไปสลับมาคิดถึงมากเลย
ถ้าให้เราสองคนเลือกแบบ ซีนไหนมากที่สุดในเรื่องแต่ละคน
ถ้าของผมเองผมชอบตอนในซีน4ครับเป็นซีนที่เหมือนพัดมา บอกว่าพัดชอบอิงอะไรอย่างเงี้ย
อยากไป
ใช่
โอมล่ะคะ
ของผม ดาดฟ้าครับ
ครับ
ที่สักครั้งนี้มันจะมีผู้โชคดีด้วยใช่ไหมที่จะไปร่วม
ใช่ครับผมเรามีกิจกรรมให้ทุกคนได้ร่วมลุ้นสนุกกันนะครับผมก็คือกติกาก็คือให้ทุกคนได้ถ่ายรูปในแต่ละโซนต่างๆนะครับแล้วก็ลง
อ่าฮะ
Twitter หรือ IG นะครับผม #BadBuddyILLUMINATION นะครับผมแล้วก็เรานะครับจะสุ่มผู้โชคดีมาทั้งหมด50 คนนะครับมาถ่ายรูปกับพวกเราในวันที่
มีนา
14 มีนาคมนะครับก็คือระยะเวลาการร่วมสนุกก็คือตั้งแต่วันที่ 1 ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ 10 มีนาคมครับผม
ครับผม
ใครอยากเข้ามางานนี้ต้องทำยังไงบ้าง
ใครอยากเข้ามา ใครอยากเข้ามางานนี้และเจอพวกเราก็ถ่ายรูปนะครับผมโซนไหนก็ได้นะครับตรงไหนที่คุณชอบนะครับแล้วก็ลงรูปนะครับใน
ต้องทำยังไงบ้าง
Twitter หรือ IG นะแล้วก็ติด Hashtag นะครับ
แล้วก็แฮชแท็กครับ
BadBuddyIllumination ครับ
Illumination
เราจะมาแอบมาเซอร์ไพรส์แฟนเพลงแฟนคลับบางครั้งบ้างไหม
อ่ะฝาก
อะไรนะครับ
มีจะแอบมาแบบว่า
มาแบบว่ามาเซอร์ไพรส์พวกเราไหม
อ้าวถ้าบอกก็ไม่เซอร์ไพรส์สิครับ
อ่ะฝาก
ต้องลุ้นกันนะเผื่อว่า
ถึงวันไหนอะไรอีกครั้ง
ใช่ครับ
ครับผมก็ BadBuddyILLUMINATION นะครับผมก็เรียกว่าเปิดให้ทุกคนได้เข้ารับชมแล้วนะครับตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่
ใช่ครับ
14 มีนาคมนะครับผมก็ถ้าใครนะครับที่คิดถึง Bad Buddy นะครับผมก็มาร่วมรำลึกความหลังไปด้วยกันนะครับกับนิทรรศการนี้นะครับ BadBuddyILLUMINATION ครับ
ตั้งแต่วันนี้
ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 14 มีนาคมครับ
ที่ไหน
ที่ Central World นะครับชั้น 8 ครับผม
ชั้น 8 ครับ
House of Illumination ครับ
อ่า
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับครับ
บ
อ่ะ insert ค่ะ เดี๋ยวภาพนิ่งเดี๋ยวพี่เอาไมค์เอาอะไรออกโต๊ะออกให้นะภาพนิ่ง
เออเดี๋ยวค่อยถ่าย